ครับพี่
ไม่มีทิ่มแทงช้าๆมันแทงลงไปไม่มี ไม่มีเรี่ยวแรงไม่อยากแกล้งว่าไม่เป็นไร
พี่ต้อมครับพี่ต้อมครับ พี่ต้อมรอพี่อยู่เปล่าพี่
เบามากไอ้ต้อมไม่มีอะไรเลยต้อมเบามาก
มานั่งไล่ขายเสื้อได้ตัว
เออเดี๋ยวกูไล่เดี๋ยวอีกสักพักกูอาบน้ำไล่ขายเล่นๆด้วยดีกว่าดีไหม
ได้พี่เรียบ
แต่มึงไล่ไปก่อนเลยง่วงว่ะ
ได้ผม เพิ่งถึงไง
ขายได้สักกูขอได้สักสิบเอ็ดตัววันนี้อะ
โห เขากดของพี่อ่ะ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเขาไปกดอ่าในไลฟ์พี่
อ๋อกดไลค์มึงมึงได้ส่วนแบ่งถูกไหม
ใช่
อ่ะพูดกับกูดีๆเดี๋ยวกูให้เองได้ไหมล่ะ
<laughs> อ่ะได้ครับอ่า
พูดกับกูดีๆอ่ะ อยากกวนตีนอ่ะได้ไหม
พี่นิกกี้ พี่นิกกี้คนหล่อครับแป๊บนึงนะ
มันเดี๋ยวนี้มันมันมันย้อนผมอ่ะมันย้อนผมทุกคำอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันย้อนมันย้อนผมทุกคำผมบอกไอ้หินเอาไงมึงโสดแล้วได้เวลากลับไปกินเหล้ากูได้ยัง แมวไม่กินไม่กิน ถ่ายงานเลยโพสเลยโพส
ไม่ใช่ไม่ใช่
โพสเลยพี่โพสเลยโพสเลยโพส ทำจริงจังอะ
ทำไม
ทำแบบทำโตเป็นหนุ่มอะ
ไม่มันจะได้แบบไปท่าอื่นนะพี่แบบ
มันก้าวร้าว
เพราะ
เอฟ ซี ผมบอกไอ้หินกูสามห้านะ กูสามห้าเนี่ยที่มึงแบบย้อนกูเนี่ย
จะไปได้ได้หลายๆช็อตหลายๆช็อต
อ่านี่มึงไลฟ์อยู่ที่ไหนบริษัทเหรอ
ใช่ครับบริษัทครับพี่
เออวันหลังกูไปนั่งแดกเหล้าที่บริษัทกับมึงดีกว่า
เมื่อกี้มีคนมาส่งครับพี่
ใครวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ เอามามามึงมากินกับกูไหม
ไม่เป็นไรพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่นุคิดถึงพี่พี่นุมาผมแล้วเมื่อกี้
ใครนะ
พี่นุบอกคิดถึงพี่เมื่อกี้
อ๋อนุ นุเดี๋ยววันไหนพี่ไปกับพินได้ไหมน้องนั่งอยู่ปะวะ
ไม่เมื่อกี้พี่ๆเขาถามว่าเอ่อพรุ่งนี้ไปถ่ายไลฟ์ผมก็บอกว่าไปถ่าย เอ่อข้าวผัดหมู
ถ่ายน้องออยอ่ะ
น้องออย
เขาชื่อเล่นชื่อออยป่ะ
ไม่รู้
ชื่อเล่นชื่อออยมั้ง
อ๋อชื่อเล่นชื่อออยไอ้ข้อความดัง
ข้าวผัดหมูโอ้ข้าวผัดหมูคนยังดูหมื่นเป็นหมื่นเลยสุดยอดเลย
ใช่ครับเขา อยู่นานมากออยดีมอ๋อชื่อออยกับชื่อดีมครับ
ข้าวผัดหมูโคตรดังอ่ะ ถูกต้อง
โอ้พี่ๆก็ตามกัน
แล้วก็ผมจะไปถ่ายเอวาด้วยเอวาวันที่สามเอ็ดเอวาโสดแล้วตอนนี้สวยเลยเอวา
อ่า
เอวาพิมพ์หาผมบอกตอนนี้หนูสวยมากค่ะบอสหนูสวยมากนี่พิมพ์มางี้เลย
จริงอะ
บอสขาอยากให้บอสเห็นว่าตอนนี้หนูสวยมาก
บอสเลยเหรอ่ะ
ไอ้ฮีนกูพาน้องออกทีวีคนแรกโอ้ยมึงยังอีกเยอะ
อ๋อ
ที่มึงเถียงกูเนี่ยถาม
รู้รู้อันนี้รู้รู้
เอฟ ซี สิ
รู้รู้พี่ปั้นมาเนี่ยรู้ผมรู้ผมตาม
ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นไม่ได้เกี่ยวกับปั้นเลยจะพาน้องเขาออกคนแรกโอ้ยฮีนเอ้ย บ้านเอวากูไปคนแรก
อ่าอีบ้านสิบสามชั้นไหม
กูไปคนแรก
โอ้
โอ้ยไอ้หินมึงยังอีกเยอะเด็กเมื่อวานซืนมาเถียงกู
จริงครับพี่
มึงไม่รู้หรอกว่าอดีตกูพาอะไรมามั่งไอ้หิน เมื่อก่อนเนี่ยกูหอมหัวดังหอมหัวดังอย่างนี้เลย
ผมไม่รู้ โอ้เมื่อก่อน อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
แล้วมันทำมันทำได้เหรอพี่
เด็ก ออกแชร์โลมาทียอดขึ้นเป็นหมื่นบางคนเป็นแสน
โอ้โห
ไอ้หินมึงยังอีกเยอะ
แล้วแล้วแล้วหลังจากที่เขาออกรายการปุ๊บแล้วก็คนฟอลเป็นแสนแล้วเขาไปไหนแล้วพี่
กลายไปได้ดีกันหมดแล้วก็เหลือกูอยู่ที่เดิม กูก็เป็นในดากูก็เป็นในดาราเกาะผู้หญิงไปซะแล้ว
ไม่
โอ้ย
ใช่ใช่กิจกรรมอะไร เฮ้ยพี่พี่ใครดูตะกร้า
ยังไม่รู้เลยพี่ช่วยคิดหน่อยพี่
ใครดูตะกร้าอยู่กดได้นะครับมีมีให้ดูนะครับใครอยากดูตัวไหนบอกได้นะครับอยู่ออฟฟิศเดี๋ยวให้ดูทุกตัวเลย อ๋อแล้วมีหลวงพี่บอกว่า หลวงพี่เขาอยากได้เสื้อมากแต่ว่าเขาไม่รู้จะซื้อไปแล้วใส่ตอนไหน
แลกกับจีวร ได้แลกกับจีวรหลวงพี่ผมให้หลวงพี่เลย
หลวงพี่ยังอยู่ปะเนี่ยหลวงพี่
แลกกับจีวรหลวงพี่เมื่อวานกูขึ้นเครื่องกับหลวงพี่ด้วย
เมื่อกี้หลวงพี่ดูอยู่หลวงพี่หนึ่ง
เดี๋ยวรอดู อี พี สองพี่ผมแกล้ง
อีพีสาม อี พี สาม อี พี สาม
เออรอดู อี พี สามพี่
อาบัติครับหลวงพี่บอก <laughs> หลวงพี่ตอบแล้ว
อย่าไปเครียดหลวงพี่เชื่อผมเถอะ
พี่นิกกี้กลับบ้านเร็วจัง
อย่าไปเครียดหลวงพี่หนึ่งหลวงพี่เชื่อผมเถอะ ทุกวันนี้โลกมันเครียดเยอะพอแล้ว เอาไว้ก็ตามที่หลวงพี่สบายใจอะรับรองว่าเป็นความลับ หลวงพี่ก็ใส่เดมอนเมสในกุฏิผมก็เอาจีวรหลวงพี่มาเดินเล่นในบ้านไม่มีใครรู้เลย
ใช่ผมบอกหลวงพี่อย่างนั้น
ความลับระหว่างเราเลยหลวงพี่
หลวงพี่อยู่ในห้องคนเดียว
แต่ผมก็มีเรื่องไว้อำอะว่าแบบว่าวันหนึ่งผมเคยแบบเหมือนนักบอลอะแลกเสื้อกับหลวงพี่อะไรเงี้ย
อันได้ และคนแรกด้วย
เออ อย่าไปซีหลวงพี่ล่าสุดผมขึ้นเครื่องบินนะโอ้โห พระ เอฟ ซี ผมเลยสองคนนั่งคู่เลย
เออเอาแล้วพี่ก็ต้องนั่งนิ่งๆต้องแบบ ก็ไม่นะ
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งกูชวนหลวงพี่คุยด้วย
ก็แบบ เอ้ยแต่หลวงพี่ก็นานๆเจอ เลมอนเมดต้องออกของเครอท และใครจะเป็นแบบ
เออไอ้นี่แทบไม่มีคลิป YouTube เลยดีกว่าตอนนี้
ใช่ครับพี่
อะไรวะ
เพราะว่าเราเรามีคลิปแต่ว่าเรา
ยังออนไม่ได้
ใช่ยังออนไม่ได้
เหลือสองสามคลิปเอง
ใช่ครับ
นักมวยมีอีกไหมครับอ๋อมีครับ เดี๋ยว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 นัดครับ
บาทด้วยตู้หนึ่งโอ้โหอย่าไปเล่นถึงบาทเลยพี่สแวักแก๊ก ดีวอนบิง ใครอยากได้เสื้อนะครับกดได้ในตะกร้านะครับตอนนี้บางตัวก็ไม่มีไซส์แล้วเพราะว่าใกล้จะหมดแล้ว
เออทำไมไปเติมมา
เอ่อเดี๋ยวรอต้นเดือนครับพี่เดี๋ยวเติมต้นเดือน
ทำรายการกับสาวอีกบ้าพี่บ่าวเนี่ยเดี๋ยวมีนัดเอวาพี่เอวาโสดแล้วสวยเลยแล้วก็มีเอ่อนุ่นแต่คนอื่นนัดใครดีพี่ผู้หญิงแม่งผมแบบ ตัวนี้ผมนึกไม่ออกเลยผู้หญิงผมไม่ได้แบบสัมผัสมานานแล้วไง
ไม่ได้สัมผัส ไม่ได้เจอ
ไม่ได้สัมผัสคือเดี๋ยวตัวนี้แม่งไม่ค่อยได้หมกมุ่นเหมือนเมื่อก่อนนะ
<laughs> จีนะ ชวนนุ่นหน่อย น้ำเหนือปอนอสวยมาก โฟแม่แม่น้องแม่ไก่
ปอนอเนี่ยเขาไปโปรโมทช่องอื่นได้กับช่องผมเขาไม่มา <laughs> ปอนอเนี่ย ใช่กับลูกทีมมาโปรโมทอ๋อได้ครับ Social Warrior ใช่ไหมครับ ได้เลย
ขอคะแนน สัมภาษณ์เด็กในสังกัดมุกเฮ้ยก็น่าสนใจนะพี่ เอ่อชื่ออะไรนะ
น้องคนนี้น่ารักที่เคยมาถ่ายเสื้อเราอะ
สังกัดพี่มุกชื่ออะไรนะ ปุยฝ้ายใช่ใช่ใช่ ลงปุย
เอ้ยเคยจะไม่กลับบ้านเหรอ
ลงฟุตอยู่ครับพี่เคิลลงฟุต
ขยันมากตอนนี้ในบริษัทเหลือกี่คนแพ้ให้กูดูดิ
ในบริษัทเรือ มีผม มีพี่เคิล มีอ่าน้องนัทอังอินเดีย
นะทำอะไรมึง
นัททำอะไร
ตัดคลิปอยู่ครับพี่
ตัดคลิปอะไรวะ
อ่าที่กินเลียวครับอังกฤษครับพี่เกม
โอเค
นะฮะ
สุดยอด
แล้วก็มีฟาร์มห้าเพา
สวัสดีครับ
ไอ้ฟาร์มขับรถไปเที่ยวไหนวันนี้มึง
ไม่ได้ไปครับทำงานครับ
แล้วก็มีอ่าป๋องแป้งครับ
แป้งโอเคเลยน้อง
หมดแล้วครับ
ฝาก เอฟ ซี ไปตามรายการ Social Warrior ด้วยนะครับ ผ่านมาแล้วกี่ อี พี เนี่ยสองละ
สองครับพี่
เดี๋ยวมันจะมันขึ้นเรื่อยๆนะพี่ รายการจะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ครับ
จริงไหมครับ
ไอหินออกทีวีกับทุกทุก อี พี ไอหินไอเคิล
จริงไหมครับที่คุณด่าไอ้ตากล้องเสื้อขาวอ่ะ
เดี๋ยวรอดูบางเทปเนี่ยผมด่าตากล้องรายการจนตากล้องรายการอีก อี พี นึงไม่มาเลย
ตากล้องลาเลยเนี่ย
ตากล้องลาเลยอะ
นี่รอรอพี่พี่รอความมันมันจะมา
ลาหนึ่งวีคเลยอะไม่อยากเจอหน้าผมอะ
เดี๋ยวรู้ว่ารายการเอาพี่นิกกี้มาทำไมเดี๋ยวรอดูเลย
กลับมาตูมเขาบอกเรียวๆได้เลยผมก็เรียวๆเลย
มันมัน แล้วสองสามกันไปถ่ายพรุ่งนี้ครับพี่พรุ่งนี้ไปถ่าย ไฟ final วันไหนเดือนธันวาคม เดี๋ยว
มาดูสดเลยพี่มาเลยพี่มาเชียร์กันนะครับเดี๋ยวรอบอกนะครับ
พี่ทูเดี๋ยวแจ้งแจ้งอีกทีก็ได้ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวให้พี่เขาแจ้งอีกทีก็ได้
มากันเยอะๆนะพี่นะ
พี่ spoil อี พี สามไม่ spoil เลย
ไม่ spoil พี่รอดูอย่างเดียวพอ
พี่ ไม่ spoil เลย ตากล้องบอก
spoil ไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
<laughs> ไม่ spoil เลย แต่สนุกทุก อี พี รับประกันความมัน
ขนาด เทรนเนอร์ฟิตเนสผมมาดูมันจะแม่งถามผมผมยังไม่บอกเลย
อ่า
ไอ้เทรนเนอร์กูอะดูด้วย Social Warrior
ติดตามติดตามไม่แต่ตอนนี้มันเต็มไอ้ TikTok ไปหมดเลยพี่เลื่อนไปไหนก็เจอเลื่อนไปไหนก็เจอ
มีแต่กูเนี่ยดูเป็นดาราก้าวร้าว
คุมอารมณ์ไม่อยู่
เอาหัวเราะหัวเราะ
แล้วโกรธจริงไหมอยากรู้พี่ก็ถาม
ไม่โกรธพี่เขาก็หายไปหนึ่งอาอาทิตย์อะเขาก็เดี๋ยวพี่ไว้ดูเองแล้วกัน
ไว้ดูเองไว้ดูเอง สนุกสนุก พี่นุ่นพี่นุ่นสวัสดีครับ พี่นุ่น
นุ่นไหน
พี่นุ่นสุธิภา
โอ้ยน้องนุ่นจ๋าเจอกันนะจ๊ะน้องนุ่น วันที่สี่เจอกันนะจ๊ะน้องนุ่น
ถ่ายแนวไทยบ้านน่าดูค่ะเส้นลังบิวบอง พี่
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวเอ่อติดต่อนะครับ เส้นหลังน่ารักมากครับเพิ่งเจอ
จ้ะ พี่เขาบอกไม่มี
จ้านิกกี้ว่าเฮ้ยนุ่นกูโตกว่ามึงนะ ไม่เรียกพี่เหรอ โอ้ยไม่มีใครเรียกพี่แล้ว
ครับพี่นิกกี้ครับ เอ่อเดือนธันวาเดี๋ยวมีนะครับพี่เดี๋ยวแจ้งนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวแจ้งนะครับเดี๋ยวก่อนเดือนธันวาเดี๋ยวแจ้งก็ได้
มาเจอกันนะครับพี่ๆอยากเจอพี่ๆเหมือนกันนะครับงาน Social Warrior มาได้นะครับ
ใช่ครับบอกไว้คร่าวๆก็น่าจะที่สยามครับ
ไหนมีสาวคนไหนที่พวกพี่อยากดูกันบ้างเนี่ยสี่ร้อยคนเนี่ยเขียนมาหน่อยดิผมจะให้ไอ้หินติดต่อไป
อะไรเอาเสื้อมาให้บ้างจ้าพี่นุ่นบอก
ได้นู่นเดี๋ยวเอาให้เลยวัน วันที่เจอกันวันที่สี่
ชวนแบมแบมออกสคริปต์โอ้โห มุกวอ คำหนึ่ง อยากดูรุ่นใหญ่อีกมีไหมครับ
เออรุ่นใหญ่ไม่ได้ติดต่อ
โอ้ช่วงนี้รุ่นใหญ่น่าจะไม่ว่างกันนะ เจนนิด เจนเย่
มีใครบ้างมีแม่ไก่มีเจนนิส
เจนนิดเจนเย่
ตาล่ามัชยาเจนเย่ ข้าวผัดได้ข้าวผัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายพี่ นารา แม่ไก่
เจนนี่แบ็คพิง
จีนวย
เฮ้ยหลวงพี่เฮ้ย ลินลิน
จีนวยสวยมากใช่ครับน้องสวยมากตอนนี้สวยเลยจีนวย
กับบิวเจมาย โฟ
เดบิวเจมาจะแต่งงานแล้ว น่าจะไม่ค่อยว่างแล้วช่วงนี้
ข้าวผัดหมูเดี๋ยวไปถ่ายครับพรุ่งนี้ครับพี่พี่
คงแสดงว่าข้าวผัดหมูดังนี่หว่า
คนอยากดูเยอะมากผมว่า
ได้
น้องก็น่าจะใส่สุดพี่พรุ่งนี้ อะ ไม่เอาคนดูเป็นหมื่นเนี่ยพี่ไลฟ์ครับน้องเขาดิน้องเขาไลฟ์อยู่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราเจอพรุ่งนี้เลย
<laughs> เออเดี๋ยวคนดูเป็นหมื่นเลย โบเลขานะแจม บีมูบี้ น่าจะมันมากๆพี่นุ ข้าวผัดหมูน่าจะมันมาก
ได้หนูจัดไปดิไปเปล่าเมืองกาญจน์พรุ่งนี้ แล้วค่อยกลับมา ด้วยกัน
ไว้ใครดูตะกร้าอยู่นะครับสามารถเอ่อเลือกซื้อเสื้อเสื้อได้นะครับ มี
ได้หินเดี๋ยวพี่ไปงีบก่อน เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมไปงีบก่อนนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
โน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 วันนี้เผื่อแวะเดินไปหาที่ร้านนะ โนน้องเข้าร้านไหมวันนี้
อ้าวพี่นุหาย เข้า
ให้น้องขับสามล้อพาเที่ยวได้ครับ
เออเดี๋ยวเตรียมโกโปรไป
เออเอาโกโปรด้วย
เมลอนปังสวัสดีครับ
ไหนเมลอนปังฮัลโหล
เมลอนปังเข้ามาครับ
เมลอนปัง where are you
<laughs>
where are you เมลอนปัง
แม่ไก่
ทำไมมึงเห็นกูไม่เห็นวะ
อ๋อมันมันขึ้นข้างล่างพี่มันไม่ได้ขึ้นข้างบน
อ๋อ
แบบมาเว็บเดียว
น่าจะบินผ่านเฉยๆมั้ง
นี่ไง คุยกับพี่อินไม่คุยกับพี่นกเอ้าทำไมทำงานนะ ซุปปาตะลุย
เมลอนปัง do you go out tonight
วันเกิดแม่น้องปัง
อ๋อมันเกิดแม่น้องปัง
อ้าว
อ๋อเห็นแล้วเห็นน้องปังลง story แล้วคุณแม่สาวมากเลยนึกว่าพี่สาว
ที่ตัวในวันนี้ เมลอนปังสวยมาก
สวยแล้วโตเป็นสาวหมดแล้ว ได้หินพี่ไม่งีบหมดแล้วน้อง
ได้ครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงแล้วครับเส้นหลัง ใช่ครับ ลงแล้ว